สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมกรุใหม่ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กรุนะครับ บางๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระมองตรงๆนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะแคบนะครับ ส่วนด้านบนนี่ก็จะบานออกนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ จะปลิ้นออกมาด้านหน้าลักษณะถ้ามองตรงๆลงไปนี่ลักษณะคล้ายๆกับขั้นกระไดเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระมองตรงๆนะครับ ลักษณะจะโยกขึ้นไปทางด้านขวามือผมนะครับ องค์พระจะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับ พระเกศนี่ก็จะเรียวบางจะหลดซุ้ม สังเกตเห็นใบหูลางๆเลยนะครับ ส่วนหน้าอกนี่จะเป็นอกล่องนะครับ สังเกตเห็นนะครับ วงแขนนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม เส้นแซมทั้งสองเส้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูด้านข้างเราจะสังเกตเห็นใบหูนะครับ คมสันเด่นชัดเจนนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ จะปลิ้นออกมาด้านข้างเลยนะครับ คราบขี้กรุบางๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแกร่งแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังนี่สภาพพื้นผิวพระนี่จะเป็นคลื่นนะครับ จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านข้างนี่อีกด้านนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ จะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว เส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี่จะปลิ้นออกมาเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ถ้ามองตรงๆนี่ลักษณะจะปลิ้นออกมา ด้านบนนี่องค์พระก็จะหนานะครับ ขอบตัดแม่พิมพ์ด้านบนนี่ก็จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ หน้าอกนี่จะเป็นอกร่องเลยนะครับคราบขี้กรุนี่จะขึ้นเป็นผด เป็นเม็ดบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตเห็นมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเช่นเดียวกันนะครับใบหูทั้งสองข้างนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวบางนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับทางช่องเบญจวรรณนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้าง ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานทั้งสองเส้นนะครับจะคมสันลึกเด่นชัดเจนคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเนื้อหานี่จะแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับมองดูและจะนวลตานะครับ ด้านข้างเห็นนะครับ เนื้อหา ออกจะหลวมๆนะครับองค์นี้สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิว ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังพื้นผิวพระนี่จะยู่ จะย่นนะครับคราบขี้กรุนี่ปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณ เราต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรมาสอบถามแลกเปลี่ยนความรู้นะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับ ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านแฝงตัวอยู่นะครับในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิว ขององค์พระด้านหลังนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆนะครับฝังตัวแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะยู่จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารหลุดล่อนนะครับคราบขี้กรุนี่กระจายทั่วเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนาม หรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะดีๆนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ เส้นแซมใต้ฐานทั้งสองเส้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเห็นนะครับ เนื้อหานี่จะแกร่ง แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นะครับหน้าอกนี่เป็นอกล่องเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน